แล้วก็ใบโบเขียวๆอ่ะผักชีใบใหญ่อ่ะ นะจ๊ะขอบคุณคุณต่ายริบบิ้นพวงมาลัยขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะพรุ่งนี้มาใช่ไหมคะ
ป้าลงเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะมาพรุ่งนี้ใช่ไหมคะคุณต่าย แสดงว่า ทำพวงมาลัยแน่เลย หรือเปล่าคะ ไม่อ้วนค่ะวันนี้ไปรับรางวัลแม่ใส่ชุดสวยมากค่ะ มาพรุ่งนี้ตอนกี่โมงคะ วันนี้เรื่องอะไรแม่ <laughs> วันนี้แม่อยู่บ้านจะรู้ไหมคะว่าจะเล่นเรื่องอะไรเนี่ยโธ่ชีวิตบ้านหนูอยู่ใกล้วัดพรมค่ะ มาอันนี้ได้ไหมคะพรุ่งนี้แม่อุดหนุนพวงมาลัยดอกไม้หนู ได้ไหม
ที่กำลัง
สวัสดีคุณน้องๆค่ะ
ใช่
แม่ ขอ ไม่ได้ขอซื้อค่ะซื้ออันนี้ซื้อนะต้องเอาตังค์นะ ดอกไม้3 กรัมพวงมาลัย1 พวง หมากพลู1 แพ็ค ได้ไหมคะ
เราเปิดลูก
แต่ต้องเอาตังค์นะถ้าไม่เอาตังค์ไม่ต้องเอามา
น้ำสั่งเหรอ
สวัสดีนะคะคุณน้องๆพี่แจ็ควันนี้ไม่ทานกันเหรอคะ
วันนี้เหรอ
หนูทำริบบิ้นส่งลูกค้า <laughs> เอาขอโทษทีตายนึกว่าขายพวงมาลัย เดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะสวัสดีพี่สีนวลจ้า
ที่ไหน ถูกนี่หนักเลย
อะไรตะเกียน
ตะเชียนยังตัดอยู่เหรอพี่
อ๋อไม่ได้ไปค่ะ
เออ
ไอพีกูรู้แล้วทำไมแมลงมันลงหัวอ๋อมันไม่มีรถมันไม่อ้อมไปนู่นก่อน
หมูค่อนข้างผมค่อนข้างเยอะ
สวัสดีนะคะ3 ใบแล้ววันนี้3 ใบแล้ว3 ใบ3 ใบ ช่วยกันนับสวัสดีคุณอามีเลาะจ้า มาคุยกันนะคะวันนี้วันหยุดที่อยู่บ้าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเล็กแต่ไม่เล็ก
ไม่ได้ไปตัด
ขอบคุณหัวใจสีส้มค่ะ วันนี้ผมจะยุ่งหน่อยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถึงไอ้นี่แหละถึงวันสระผมแล้วก็เปลี่ยนสีเล็บแล้ว พรุ่งนี้เปลี่ยนสีเล็บแล้วค่ะ
เชื่อใช่ไหม
วันนี้ขมวดขมวดไปก่อนทุกวันก็ขมวดอยู่แล้วแต่วันนี้จะขมวดเยอะหน่อย
เที่ยวเก่งเหลือเกิน ช่างอะไรปิดร้านบ่อย
สวัสดี200 กว่าคนที่ยังชมอยู่จ้า สะสมสะสมค่ะสะสม มาอะไร แม่ไม่ไปไม่ไปค่ะ กลับมาธุระหลายอย่าง กลับมาดูบ้านหน่อยค่ะ กลับมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่านู่นค่านี่ค่านั่น เพราะว่าไม่หมายจ่ายในโทรศัพท์ไม่เป็น สวัสดีค่ะ คุณติ๊ก คุณติ๊กก๋วยเตี๋ยวน้ำตก <laughs> วันนี้เป็นโคราชของปะจ๊ะ คุณติ๊กก๋วยเตี๋ยวน้ำตก วันนี้ยุพราชสามล่าง ใช่ค่ะบัวลอยเมื่อคืน โอ้โห อร่อยมาก แต่มันเข้มข้นและหอมอะค่ะ ขอบคุณคุณหนึ่งนะคะ คุณหนึ่งก็ เป็นอีกคนหนึ่งที่ จะมีขนมมาฝากแม่อยู่ตลอด แล้วก็เมื่อคืนนำเรื่องใหม่มาให้คุณแนท เดี๋ยวเราคอยดูกันนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มอบหมาย
ขอปิดไฟแป๊บนึงนะ
งานชิ้นโบแดงให้
เรียน
พีทมึงต้องไอเนี่ย มึงต้องเอาล่ากเนี้ยไปนู่น